ไปจิ่วจ้ายโกวเนี่ยเดินเยอะไหมคะใกล้หรือเดินไกลเดิน
ไปจิ่วจ้ายโกว
เดินเยอะไหมคะ
เยอะครับเยอะ
เยอะมากค่ะ
ใกล้หรือเดินไกล
เดินไกลค่ะ
ไกล
เดินสั้นหรือเดินยาว
เดินยาวค่ะ
ยาว
เดินมากหรือเดินน้อย
เดินมากค่ะ
แล้วถ้าให้ไปจะไปอีกไหมคะ
ไปครับ
ไปค่ะ
จิ่วจ้ายโกวมันมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมัน
มันเลิศ มันเลิศ
ธรรมชาติที่สวยมากๆ
อ๋อ
ชอบมากๆค่ะ
ไปมาช่วงกรกฎาถามว่าอากาศดีไหมอากาศดีร้อน
อืม
ร้อนแต่ว่ามันมีลมมันไปได้ร้อนที่ยังเย็นอยู่
เออ
ตอนเช้าอะมันจะหนาว
อืม
แล้วพอตอนบ่ายมันจะร้อนตอนที่ขึ้นรถอะเอาเสื้อโค้ทไปใช่ไหมตอนบ่ายต้องทิ้งเสื้อโค้ทไปที่รถเหมาอะ
อืม
ไปมาเดือน 6 เข้าเดือน 7 ค่ะ ใบไม้ก็กำลังแบบสีเขียวสวยเลย เราเป็นอากาศร้อนท้องฟ้าเปิดแนะนำนะคะ ก็เตรียมพวกแว่นกันแดดอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นหมวกแล้วก็ร่มไปด้วยเผื่อกรณีฝนตกค่ะ
เรานั่งรถเหมาหรือว่านั่งรถเวียน ถามนอกสคริปต์คิดว่าประเทศไหนที่ มัดรูมไม่มีโปรแกรมทัวร์พาไป